มัคคุเทศก์น้อยจากโรงแจ้งค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงพรทิพย์ถิ่นสูงเนินอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงรัตนากร วัดสูงเนิน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
กับผมเด็กชายพัชรพลป่างกลาง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเอกวัฒน์ถิ่นสูงเนินอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับ พวกเราขอพาทุกท่านเข้าสู่โบราณสถานเมืองเสมา ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ได้ย้ายเมืองมาตั้งอยู่บริเวณตัวจังหวัดนครราชสีมา ในปัจจุบันพร้อมนำชื่อเมืองเสมาและเมืองโคราคปุระ มารวมกันเป็นชื่อเมืองใหม่นามว่านครราชสีมาค่ะ
จากการขุดค้นทางโบราณคดีพบว่ามีการอยู่อาศัยตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ จนมาเป็นเมืองโบราณร่วมสมัยวัฒนธรรมทวารวดี และวัฒนธรรมขอม ซึ่งอาจมีความสัมพันธ์กับอาณาจักรศรีจนาศักดิ์เนื่องจากได้ค้นพบจารึกบ่ออีกาที่กล่าวถึงพระราชาแห่งอาณาจักรศรีจนาศักดิ์และจารึกเมืองเสมาที่กล่าวถึงพระราชาขอม นอกจากนี้ยังมีวันที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้เสด็จประพาสเมืองเสมา และทรงฉายพระรูปร่วมกับจารึกบ่ออีกาหลังนี้ค่ะ
โดยเมืองเสมามีผังเมืองเป็นรูปวงรีล้อมรอบด้วยคูน้ำและคันดินสูงโอบรอบเมืองแห่งนี้ หลักฐานที่พบภายในเมืองเสมา มีโบราณสถานทั้งสิ้น 9 แห่ง โดย 6 แห่งอยู่ภายในเมืองรูปวงรีและอีก 3 แห่ง อยู่ภายนอกเมือง นอกจากนี้ยังมีโบราณสถาน ที่สำคัญอีก2แห่งคือ พระนอนในวัดธรรมจักรเสมาราม และเจดีย์ในวัดแก่นท้าวค่ะ
โบราณสถานหมายเลข 1เป็นศาสนสถานที่สร้างขึ้นตามรูปแบบวัฒนธรรมขอม ประกอบด้วยปราสาทประธาน อาคารสองหลัง และอาคารขนาดเล็กค่ะ ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า โบราณสถานหมายเลข 2เป็นเจดีย์ผังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แกนกลางถูกทำลายจากการขุดหาโบราณวัตถุ
โบราณสถานหมายเลข 3ประกอบด้วยอาคารสองหลังคือ เจดีย์แปดเหลี่ยม และอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีใบเสมาคู่ปักอยู่โดยรอบ แสดงถึงว่ามีการใช้ประโยชน์ในอุโบสถพุทธศาสนา เช่นเดียวกันกับโบราณสถานหมายเลข 4โบราณสถานหมายเลข 5 มีลักษณะเป็นเจดีย์ก่ออิฐขนาดเล็ก มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โบราณสถานหมายเลข 6 ตัวโบราณถูกทำลาย จากการขุดหาโบราณวัตถุ จนโบราณสถานหมดสภาพ
โบราณสถานหมายเลข 7 มีลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐฉาบปูน มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โบราณสถานหมายเลข 8 มีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงกลมขนาดเล็ก ด้านทิศตะวันตกขององค์เจดีย์มีแนวอิฐปูเป็นบริเวณกว้าง และโบราณสถานหมายเลข 9 มีลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐขนาดเล็ก มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งโบราณสถานหมายเลข 7 8 และ 9 ตั้งอยู่มาชั้นนอกของเมืองเสมา พวกเราหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และความสนุกสนานจากการเดินทางในครั้งนี้ค่ะ
ลำดับต่อไปขอเชิญท่านดร.นภาพรรณ นาดี และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เชิญเยี่ยมชม โบราณสถานเมืองเสมาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับ
วันนี้
พวกเราขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณค่ะ
โอเค